อ่ะข้อนี้นะเป็นแนวข้อสอบของเหล่าตำรวจที่เป็นเนื้อหาม.ต้นนะครับ อยู่ในเรื่องของเลขอะไร เลขยกกำลังใช่ป่ะเนี่ยเรื่องเลขยกกำลังตัวนี้เห็นป่ะมีตัวแปรเดียวคือตัวแปรอะไรเนี่ยที่ติดอยู่เนี่ย ตัวแปร n ใช่ไหม ถ้าโจทย์มาในลักษณะนี้นะ แนะนำเลยให้แทน n เป็นเลขอะไรก็ได้ มันอยู่ที่เราเนี่ยนะมีติดตัวแปรอยู่แค่ตัวแปรเดียวนะครับ เราก็แทนค่า n ออกมาเลย ถ้าเราไม่แทนค่า n นะโจทย์ลักษณะแบบนี้มันจะตัดกันหาย มันจะตัดตัวที่มีตัวแปร n เนี่ยหายไปหมดเลย แทน n เป็นอะไรดีถึงจะง่าย อยู่ที่เรา อ่ะลองเลือกดิแทน n เป็นอะไรดีถึงจะง่าย แทน n เป็นเลขอะไรดี นี่นะ แทนเป็นเลขอะไรดีถึงจะง่ายแทนเป็นเลข1ไหม เนี่ยแทนเป็นเลข1แทนเป็นเลข0ก็ได้ หรือว่าแทนเป็นเลขอะไรก็ได้คำตอบจะได้มาเป็นอันเดียวกัน นั่นแสดงว่าข้อนี้ เราลองแทน n เป็น1แล้วกัน ตอนนี้นะ แทน n เท่ากับ1ก้อนแรกได้อะไรครับ ได้2กำลังอะไร2กำลัง4ไหม นะแทน n เป็น1ข้างล่างได้เป็น3กำลังอะไรครับ3กำลังลบ2คูณกับตัวต่อไปได้เป็น3กำลัง3กำลัง1นะเขียนติดไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนด้วย7กำลังอะไรครับ7กำลัง0คูณด้วย2กำลัง1ลบ2กำลัง0นะครับ ส่วนด้วย3คูณ2กำลัง1ลบ4คูณ2กำลังลบ1นะแล้วก็คูณด้วย2กำลัง1ส่วนด้วย7กำลัง0ใช่ป่ะได้ตัวนี้ นี่คือแทน n เป็น1ตัวที่เราตัดทิ้งเลยคือตัวไหน7กำลัง0 7กำลัง0มีค่าเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ1เนาะอะไรกำลัง0มีค่าเท่ากับ1ตัดทิ้งได้เลย ต่อไปเรามาทำก้อนนี้ก่อนครับก้อนนี้เป็นภาระเพราะก้อนนี้มันติดอะไรอยู่ ติดบวกลบอยู่ นะเราเคลียร์ก้อนนี้ให้เสร็จก่อน อันนี้ได้เป็นเท่าไหร่ครับ2ลบอะไร ลบ1นะ นั้นแสดงว่าก้อนนี้นะครับได้ก้อนนี้ได้เป็น2ลบกับอะไรครับ เดี๋ยวใช้สีเขียว ก้อนนี้ได้เป็น2ลบ1เนี่ยตัดทิ้งไป ก้อนล่างครับได้อะไรก้อนนี้ได้อะไร 6ไหม ลบอะไรครับตัวนี้ ก้อนนี้พันพละหน่อย เลขชี้กำลังเป็นอะไรครับ เป็นลบเอาลงทำไมครับ เอาลงข้างล่างก็ได้เป็น1ส่วนอะไร1ส่วน2ใช่ป่ะตัดได้ไหม เหลืออะไรครับ เหลือ2นะตอนนี้ก็จะเป็น6ลบอะไรครับ6ลบ2เห็นไหมก้อนกลางตัวนี้ ถ้าเราจะคิดเป็นตัวเลขเลยก็ได้อันนี้ได้อะไรครับ16ไหม ตัวนี้อยู่ข้างล่างเป็นลบเอาขึ้นมาข้างบน ได้เป็นอะไรครับ3กำลังอะไร3กำลัง2ได้9ไหม เนาะได้9โอเคก็คูณ9คูณกับ3นี่คือ3ตัวนี้ อันนี้ได้อะไรครับ ได้เป็น1นะ ข้างล่างได้อะไรครับ ได้4แล้วก็คูณกับอะไรครับ คูณกับ2ไหม นี่ไงตัวนี้2ตัดหายไหมใช้4ตัดกับตัวไหนดี4ตัดกับ16ดีกว่าเนาะแล้วจำหมด4 1 4 4 4 16คำตอบของเราเหลืออะไรคูณกันครับ4คูณ9คูณ3คูณ2ได้เท่าไหร่ลองคิดได้หน่อย ได้210ได้216แบบตัวนี้ ตอบช้าข้อไหนครับ ข้อ2นี่เสร็จแล้ว โจทย์ลักษณะนี้นะที่เป็นเรื่องเลขยกกำลังนะครับเราสามารถ ใช้การแทนค่า n ได้เลย บางคนบอกอ้าวผมอยากแทน n เป็น100ได้ไหมได้ ถ้าคุณอยากสร้างภาระให้กับคุณก็เอาสิ n เป็น100ไม่ใช่เรื่องตลกหรือแทน n เป็น0ได้ไหมก็ได้แทน n เป็นเลขอะไรจะได้ค่าเดียวกันหมดเลยโจทย์ลักษณะนี้นะครับ